โหลครับโหล ฮัลโหลเช็ด โหลเช็ดโหลเช็ดโหลเช็ดโหลโหลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โหลเช็ดโหลอ้าว
สวัสดีครับทุกคน
ทำไมเสียงเสียงสะท้อนโหล โหล โหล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 
บอดมันหายไปไหนกันหมดวะเหี้ย
โซลียังไม่ตื่นเหรอ
โหลเช็ดอ้าว
อ่ะโซลียังไม่ตื่น
อ้าว ไอ้เหี้ย โหล โหลโหล
ชาร์ปอยู่ไหนพี่
โหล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  อ้าวทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ทำไมอ่ะ
โหลโหลอ้าว โหลเช็ดโหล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 เช็ด โหลเช็ดโหลเช็ด โหล โหล โหลโหล
ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
โหลเช็ด
เบนเบนเบน
โหล โหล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  โหลโหล
อยู่ไหนกันน่ะ
โหล
หนูอยู่วอร์โซน คนอื่นหนูไม่รู้
โหล
คนอื่นอยู่ไหนอ่ะ
ดันอยู่ครับ
ตามเหรอ
ดันดันไบโอไบโอ
หน่อยครับ
เบฟไปไหนเบฟ
เพื่อนหน่อยครับ
ก็จบที่เวฟสาม
แพ้เด้อ
ครับงั้นน่ะ
ฮะ
โคเล็กโคเล็ก หนูโพไหม
โคเล็กเอามาขายพี่ดิ เดี๋ยวพี่ทิ้งตังค์ไว้ให้ไปซื้อของกองกลางมันประมาณเท่าไหร่
ใช่เหรอเกาะกับ AD เหรอ
ใช่ใช่
โหลเอาไอ้เหี้ย โหลโหล โหล โหล โหลโหลโหล โหลโหล โหล โหลโหลโหล โหลโหลโหล